สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วย และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วย เป็นไปด้วยความถูกต้องและเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ กรณีที่เจ้าบ้านหรือผู้ซึ่งเจ้าบ้านได้มอบหมาย นำสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยฉบับเจ้าบ้านหรือหลักฐานอื่นใดมาแสดงกับกรรมการประจำหน่วยนะครับว่า ปรากฏชื่อบุคคลอื่นเนี่ยอยู่ในทะเบียนบ้านของตนเอง โดยที่บุคคลนั้นเนี่ยนะครับมิได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านดังกล่าวจริง ทีนี้เจ้าหน้าที่กปน.จะต้องทำอย่างไรหนึ่งก็คือให้กรรมการประจำหน่วยมีคำสั่งถอนชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยให้ขีดฆ่าชื่อออกพร้อมกับบันทึกสาเหตุของการถอนชื่อไว้ในช่องหมายเหตุแล้วให้ประธานกรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อวันเดือนปีกำกับเอาไว้ ทั้งนี้นะให้ลบออกจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นด้วยนะครับ สอง บันทึกการถอนชื่อไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสาม นะครับอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติกรณีที่เจ้าบ้านเนี่ยเข้ามาแจ้งนะครับโดยนำเอาสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านมาแจ้งกรณีที่มีบุคคลอื่นเนี่ยอยู่ในทะเบียนบ้านของตนเองนะครับ กรณีต่อมา กรณีมีผู้ทักท้วงหรือมีข้อสงสัยว่าผู้มาแสดงตนเนี่ยไม่ใช่ผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสทพทหนึ่งทับห้า วิธีการของกรรมการประจำหน่วยนะครับ หนึ่ง ให้กรรมการเนี่ยประชุมวินิจฉัยชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยเนี่ยเป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะครับให้ประชุมวินิจฉัยกันนะครับ สอง ถ้าวินิจฉัยชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยเป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ให้มอบบัตรเลือกตั้งให้ผู้นั้น เพื่อไปออกเสียงลงคะแนนนะครับกรณีว่ากรณีชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงเนี่ยเป็นผู้มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับ สาม ถ้าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยรู้อยู่แล้วว่าตนเนี่ยเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ยแต่พยายามออกเสียงลงคะแนนหรือออกเสียงลงคะแนนโดยแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหลักฐานอื่นที่มิได้มีไว้สำหรับตนที่ปลอมแปลงขึ้นต่อกรรมการประจำหน่วย ตรงนี้เนี่ยให้กรรมการประจำหน่วยเป็นผู้กระทำการแทนกกต.เลยนะครับในฐานะผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิดดังกล่าวนะครับ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยให้บันทึกคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสาม อันนี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะมีกรณีเหตุการณ์ใดๆที่กรรมการเนี่ย ดำเนินการก็จะต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งนะครับ ต่อมาเนี่ย กรณีบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสทพทหนึ่งทับห้าได้ระบุคำนำหน้าชื่อหรือรายการแสดงเพศเนี่ยผิดไปจากข้อเท็จจริง หรือการสะกดชื่อตัวชื่อสกุลเนี่ยในเรื่องของตัวอักษรสระหรือวรรณยุกต์ ซึ่งไม่ตรงกันนะครับวิธีการ หนึ่ง ให้กรรมการประจำหน่วยสอบสวนและวินิจฉัยชี้ขาดว่าสมควรจะมอบบัตรเลือกตั้งให้แก่ผู้นั้นไปออกเสียงลงคะแนนหรือไม่เป็นอำนาจของกรรมการเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้บันทึกคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีคำนำหน้าชื่อนะครับรายการแสดงเพศผิดไปจากข้อเท็จจริงตัวสะกดตัวอักษรสระวรรณยุกต์ต่างๆมีการผิดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ให้กรรมการประจำหน่วยสอบสวนวินิจฉัยชี้ขาดได้เลยนะครับว่าจะให้ออกเสียงลงคะแนนหรือไม่และก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ต่อมาเนี่ย กรณีตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเห็นว่าการออกเสียงลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่กำหนด นะครับ วิธีการนะครับ ตัวแทนผู้สมัครสามารถที่จะยื่นคำทักท้วงตามแบบสทพทห้าทับห้าได้ นะครับ ขั้นตอนที่สองให้กรรมการประจำหน่วยตรวจสอบคำทักท้วงและวินิจฉัยชี้ขาดคำทักท้วงโดยให้บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยเนี่ยในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสามนะครับกรรมการประจำหน่วยจะต้องวินิจฉัยชี้ขาดทันทีนะครับสามให้ผู้ทักท้วงและกรรมการประจำหน่วยไม่น้อยกว่าสามคนลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่าสองคนนะครับแล้วมอบสำเนาให้ผู้ทักท้วงเก็บไว้ นะครับนี่เป็นขั้นตอนนะครับหลังจากที่ทักท้วงแล้ววินิจฉัยแล้วนะครับก็ลงชื่อไว้เป็นหลักฐานทั้งผู้ทักท้วงและกรรมการประจำหน่วยแล้วก็ กรรมการประจำหน่วยมีสำเนาอยู่แล้วนะครับก็มอบสำเนาอีกฉบับหนึ่งเนี่ยให้กับผู้ทักท้วงไปนะครับฉบับจริงเนี่ยให้ผู้ให้ผู้รับคำทักท้วงกปน.เก็บไว้นะครับสำเนามอบให้ไปนะครับ สาม กปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งนะครับ เรามาดูหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยนะครับกรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งมีขั้นตอนอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรลองมาดูนะครับ กรรมการประจำหน่วยคนที่หนึ่งนะครับอันนี้เราพูดถึงกรณีการเลือกตั้งทั้งนายกและสมาชิกอบต.นะครับ กรรมการคนที่หนึ่งผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น หนึ่ง รับหลักฐานการแสดงตนจากกรรมการประจำหน่วยนะครับผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อและรับฟังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นเนี่ยมีชื่ออยู่ลำดับที่เท่าใด รับบัตรแสดงหลักฐานการแสดงตนและลำดับ สอง จดบันทึกลำดับที่ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งด้วย ขั้นตอนที่สามฉีกบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นตามรอยปลุก ออกจากต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง เวลาฉีกควรใช้ไม้บรรทัดทาบ สี่ พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย ห้า ส่งหลักฐานแสดงตน พร้อมกับบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรสมาชิก ให้ทราบด้วยว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่อลำดับที่เท่าใดเพราะฉะนั้น พับบัตรผู้บริหารแล้ว รับหลักฐานแสดงตนแล้วนะครับยังไม่ต้องยื่นคืนให้กับผู้มีสิทธิ์ยื่นต่อไปให้กรรมการกรรมการคนต่อไปที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ทีนี้กรรมการประจำหน่วยคนที่สองที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสอบต.เนี่ย หนึ่งเนี่ยท่านจะต้องรับหลักฐานแสดงตนและบัตรเลือกตั้งผู้บริหารจาก จากกรรมการคนที่หนึ่งแล้วก็รับฟังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ลำดับที่เท่าใดในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สอง ดำเนินการเช่นเดียวกันกับกรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นในข้อ สองถึงสี่ สอง ก็คือจดบันทึกลำดับที่ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ไว้ที่ต้นขั้ว แล้วให้ผู้มีสิทธิ์ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง และให้กรรมการประจำหน่วยเนี่ยลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง สาม ฉีกบัตรเลือกตั้งสมาชิกนะครับ ตามรอยปุ โดยใช้ไม้บรรทัดทาบ แล้วพับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วมอบบัตรเลือกตั้งทั้งผู้บริหารสมาชิกพร้อมหลักฐานแสดงตนนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่เขายื่นไว้ให้เนี่ยนะครับยื่นคืนไปนะครับทั้งบัตร เลือกตั้งทั้งสองใบและบัตรที่เขาใช้แสดงตนเพื่อให้เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนต่อไปนะครับ ตรงนี้มีข้อแนะนำว่า กรณีมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งได้เฉพาะผู้บริหารหรือสมาชิกให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งระมัดระวังในการจ่ายบัตรเลือกตั้งให้ถูกต้องด้วยนะครับ มา เรามาดูหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนนนะครับ การปฏิบัติเนี่ยนะครับ หนึ่ง ท่านจะต้องปิดประกาศคำเตือนการกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ด้านในคูหาลงคะแนนนะครับ สอง จัดระเบียบการเข้าไปออกเสียงลงคะแนนคูหา ลงคะแนนเนี่ยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สาม แนะนำมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง เพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง สี่ แนะนำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้ลงคะแนนแล้วเนี่ยพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหาลงคะแนน ห้า ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนให้กับคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ นี่เป็นหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน ต่อมากรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง หน้าที่ของกรรมการผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง หนึ่ง ควบคุมดูแลหีบบัตรเลือกตั้ง สอง อำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในการนำบัตรเลือกตั้งเนี่ยใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง สาม ควบคุมดูแลให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งของแต่ละประเภทให้ถูกต้องและครบถ้วน สี่ ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งและแนะนำมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นี่คือหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง ต่อมาเนี่ย การปิด การออกเสียงลงคะแนนนะครับ การปิดการออกเสียงลงคะแนนก่อนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยประธานกรรมการประจำหน่วยควรที่จะจัดเตรียมอุปกรณ์แบบพิมพ์ที่เกี่ยวข้องไว้ให้พร้อมเช่น หนึ่ง ป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้ง สองแผ่น สทพท ห้าทับหนึ่ง สอง แบบบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้ง สทพท ห้าทับสิบหก สาม ประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งเมื่อเสร็จสิ้นการลงคะแนน สทพท ห้าทับสี่ สี่ รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สทพท ห้าทับเจ็ด และ ห้า รายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สทพท ห้าทับสิบ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกล่าวแจ้งเตือนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งเช่นกล่าวว่าเหลือเวลาอีกสิบนาทีจะหมดเวลาออกเสียงลงคะแนน เมื่อถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน ขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติ หนึ่ง ประธานกรรมการประจำหน่วยกล่าวปิดการออกเสียงเช่นบัดนี้ถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้วให้ปิดการออกเสียงลงคะแนนและงดจ่ายบัตรเลือกตั้ง ในกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประสงค์จะขอออกเสียงลงคะแนนเนี่ย ได้มาแสดงตัวอยู่ในที่เลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก่อนเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน แต่ยังไม่ได้แสดงตนหรือรับบัตรเลือกตั้ง ให้กรรมการประจำหน่วยอนุญาตให้บุคคลเหล่านั้นแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งและให้ประธานกรรมการประจำหน่วยบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าประธานกรรมการประจำหน่วยกล่าวปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้วแต่ยังมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้มาแสดงตัว แต่ยังไม่ได้แสดงตน ในการเลือกตั้งอยู่ในที่เลือกตั้งก็อนุญาตให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาเลือกตั้งได้นะครับแต่ว่าให้บันทึกในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพทห้าทับสาม ขั้นตอนที่สองเมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ออกเสียงลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ก็ให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้กรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งสทพทห้าทับหนึ่ง สอง นำป้ายปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งสทพทห้าทับหนึ่งปิดทับช่องใส่บัตรเลือกตั้งบนหีบบัตรเลือกตั้ง กรณีเลือกตั้งพร้อมกันให้ใช้หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งหีบนะครับ เมื่อปิดการลงคะแนนแล้วเนี่ยให้กรรมการประจำหน่วยใช้สทพทห้าทับหนึ่ง ห้าทับหนึ่งเนี่ยนะครับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งทั้งสองหีบทั้งบัตรนายกและบัตรสมาชิกนะครับนี่คือกระบวนการเมื่อปิดการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนั่นเองนะครับ สำหรับในรายละเอียดคู่มือการปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ